กลับมาพูดคุยและอัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid นะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะครับ
Hala Madrid.
ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้เดินทางไปถึง หนึ่งพัน sub พร้อมๆกันนะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ทีมเราสามารถเอาชนะแอตเลติกบิลบาไปได้ หนึ่งศูนย์ เนาะเดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังเลยเนาะโดยรายงานแรกเนี่ยก็เป็นรายงานฮาร์ดเลยนะ ซึ่งเป็นรายงานจากคุณโฮเซ่เปโดนะ เป็นสายข่าวจากเรอัลมาดริดเราเอง เขารายงานว่าหลังจากที่ทีมตกรอบแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฟลอเรนติโนเปเรสไปหาคาร์โลอันเชลอตติและบอกกับเขาว่า คุณคือโค้ชที่คว้าแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการบอกธรรมดาหรือว่าเป็นการบอกแบบบอกลานะ เออ ก็คิดได้หลายแบบ ซึ่งตรงนี้มันสอดคล้องกับรายงานจากสายข่าวเรอัลมาดริดทั้งสองคนเลยนะว่า ทีมชาติบราซิลต้องการให้คาร์โลอันเชลอตติเข้ามาคุมทีมโดยเร็วที่สุด และพร้อมสำหรับเกมที่บราซิลจะพบกับทีมชาติเอกวาดอร์นะครับ ในวันที่ หก มิถุนายนที่จะถึงและอันเชลอตติจะไม่ได้เป็นโค้ชของเรอัลมาดริดสำหรับการแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรโลกในสถานการณ์นี้นะ แล้วก็รายงานจากคุณมิเกลนักข่าวโคฟเนี่ยเขารายงานต่อนะครับว่าสถานการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของเรอัลมาดริดคืออันเชลอตติจะอยู่จนปิดฤดูกาลกับเรอัลมาดริดและโซลารี่หรือคนอื่น ในที่นี้น่าจะเป็นราอูลกอนซาเลสนะ จะทำหน้าที่เป็นโค้ชทีมในระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับผม แล้วก็รายงานมันสอดคล้องกับข่าวของเรเลโวนะ ซึ่งเขารายงานว่าโซลารี่เนี่ยยังถือว่าเป็นบุคคลของสโมสรนะ แล้วได้รับการแจ้งไปแล้วว่าเขาสามารถพาทีมไปแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกได้นะครับผม ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูนะว่าโซลารี่จะได้เข้ามาคุมหรือเปล่า รายงานต่อไปเป็นรายงานซึ่งเป็นกระแสที่ผ่านมาของเจอร์เก้นคล็อปนะ อันนี้เป็นรายงานจากเรดิโอมาก้าซึ่งเขารายงานว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอานาร์ลากาลีนักลงทุนชาวโมร็อกโก และเป็นมือขวาของฟลอเรนติโนเปเรสได้บอกกับฟลอเรนติโนเปเรสให้นำเจอร์เก้นคล็อปมาคุมเรอัลมาดริดหลังจากอันเชลอตติออกไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นกระแสที่เจอร์เก้นคล็อป มานะ ก็ได้รู้แล้วว่าใครเป็นคนเอากระแสนี้มา ก็เป็นมือขวาของเปเรสเอง ต่อไปเป็นสัมภาษณ์อันเชลอตติก่อนเกมกับเกตาเฟ่นะ ซึ่งปกติแล้วแกไม่ค่อยสัมภาษณ์เยอะๆอย่างนี้เลย คือสัมภาษณ์เหมือนเป็นลางว่าก็ไม่รู้นะ อันนี้เออต้องฟังดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรายงานนะครับ อันเช่พูดถึงวิธีการเล่นของเกตาเฟ่นะ โดยอันเช่พูดว่า เราทุกคนรู้ว่าเกตาเฟ่เล่นยังไง พวกเขาเล่นฟุตบอลแบบเข้มข้นและเป็นระบบมาก พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีแนวคิดที่ชัดเจนมาก เราพร้อมแล้ว เพราะยิ่งฤดูกาลใกล้จะจบลง การแข่งขันยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นสำหรับทุกทีมนะครับ แล้วก็อันเชลติยังพูดถึงปัญหาในฤดูกาลนี้ว่าปัญหาในฤดูกาลนี้ชัดเจนขึ้นแล้ว เราเสียผู้เล่นแนวรับหลักไปสองคน และยากที่จะหาคนมาแทนที่ได้ เราเปลี่ยนเกมโดยเพิ่มผู้เล่นที่มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างออกไป แต่ก็ดิ้นรนเพื่อหาสมดุล เราหวังว่าจะหาได้ในตอนนี้ ไม่เช่นนั้นเราจะชนะได้ยากนะครับ อันเช่ยังพูดต่ออีกว่าที่สโมสรอื่นๆ พวกเขาบอกผมให้ใช้ไม้แข็ง หมายถึงการปฏิบัติที่รุนแรงกว่านี้นะครับ ผมไม่มีศักยภาพเพียงพอ ดังนั้นผมจึงบอกพวกเขาให้เซ็นสัญญากับโค้ชคนอื่น สำหรับผมแล้วนั่นไม่ใช่วิธีจัดการคนนะครับ อันนี้เป็นวิธีของอันเช่นะ คือแบบ ไม้อ่อนอ่า วิธีแบบเก๋า โดยนักข่าวถามต่อว่าถ้าคุณชนะถ้วยโคปาเดเลและได้แชมป์ลีกคุณจะลาออกไหม อันเช่ตอบว่าในวงการฟุตบอลอะไรๆก็เป็นไปได้ อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ อันเช่พูดต่ออีกว่าผมอยากอยู่ที่นี่ต่อเพื่อแก้แค้นหรือเปล่า พูดตามตรง ผมไม่มีเรื่องทะเลาะกับใครหรืออะไรเลย ผมรักที่นี่ ผมหวังว่าจะอยู่กับที่นี่ให้นานที่สุด และหากวันหนึ่งมันจบลง ผมคงรู้สึกขอบคุณ และยกหมวกให้กับสโมสรแห่งนี้ ไม่มีอะไรอื่นอีกแล้ว แล้วก็อันเช่ยังพูดถึงสถานการณ์สโมสรในตอนนี้นะครับ พูดว่าสโมสรตระหนักดีว่าปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากกว่าปีที่แล้ว เราจะร่วมกันฝ่าฟันความยากลำบากนี้ ผมอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก แต่ก็เป็นแบบนั้นอยู่เสมอ แล้วอันเช่กล่าวต่อว่าสองแชมป์ที่เรากำลังแข่งขันอยู่ รวมถึงถ้วยสโมสรโลก ขึ้นอยู่กับการเอาชนะบาร์เซโลนา นี่เป็นข้อสงสัยเดียวที่เราไม่สงสัยในขณะนี้นะครับ ก็นั่นแหละแข็งพี่ๆเขาอะแข็งจริง แล้วก็อันเช่ยังพูดต่ออีกว่าเราวางแผนฤดูกาลหน้าไว้หรือเปล่า เราไม่เคยคิดเรื่องการเซ็นสัญญากับใครในช่วงฤดูกาลนี้เลย สโมสรมักคิดถึงการเซ็นสัญญาในช่วงท้ายฤดูกาลเสมอนะครับ แล้วอันเช่เนี่ยพูดถึงเรื่องของน้องฟานกาเซียนะ ว่าฟานกาเซียเนี่ยพัฒนาการขึ้นแล้วนะครับ เขาลงเล่นมากขึ้นและเกือบทำผลงานได้ดีเสมอ ในบางเกมผมให้คามาวิงก้าลงเล่น เพราะเขาคุ้นเคยกับการลงเล่นในตำแหน่งลึกมากกว่านะครับ และบางครั้งเมื่อเขาเล่นกับวินิซิอุสในตำแหน่งริมเส้น ฟานแสดงคุณภาพของเขาได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดที่อันเช่เห็นในตัวของฟานนะ อาจจะไม่ได้ประสานงานกับวินีดีเท่าไหร่นะ อ่า ก็เลยไม่ค่อยได้ลง แล้วอันเช่พูดถึงเอนดริกนะครับว่าเอนดริกกำลังฟื้นตัวได้ดีมาก และมีบทบาทมากขึ้นในการเล่นตอนนี้ เพราะยังมีบางแมตช์ที่เราต้องการความแข็งแกร่งและคุณภาพของเขาด้วยนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์สุดท้ายของอันเช่นะครับ ก็คืออันเช่ได้พูดว่าเราต้องกลับมาแข็งแกร่งในเกมต่อไป และโฟกัสไปที่นัดชิงชนะเลิศบอลถ้วย เรามั่นใจว่าเราทำได้ และเราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ มีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ และเราจะเปลี่ยนแปลงมันนะครับ ก็เป็นสัมภาษณ์ของอันเช่นะครับผม คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้เลยนะ แต่คือปกติแล้วอ่ะ จากที่ผมตามข่าวมาแกจะไม่ค่อยพูดอะไรยาวๆแบบนี้นะ แป๊บแกจะตอบแป๊บๆก็คือเลิก แต่อันนี้คือตอบยาวจริง ต่อไปขอแสดงความยินดีกับชูอาเมนี่ที่คว้ารางวัล ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนนี้ของเรอัลมาดริดเรานะครับผม ยังไงก็ยินดีกับน้องด้วยนะ อ่าอันเนี้ยผมเห็นว่าชูอาเมนี่เนี่ยได้บ่อยนะ เหมือนเดือนที่แล้วก็ได้ไป ใครบอกว่าน้องเล่นไม่ดีเนี่ยนะเดี๋ยวจะตีให้นะ ต่อไปเป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนที่เขารายงานถึงสัญญาใหม่ของวินิซิอุสจูเนียร์นะ ซึ่งโรมาโนเขารายงานว่าล่าสุดการต่อสัญญาของวินิซิอุสใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สิ่งเดียวที่เหลือคือการชี้แจงว่าจะต่อสัญญาไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเก้า หรือมิถุนายน สองพันสามสิบ พร้อมตัวเลือกในการขยายสัญญานะครับผม นี่เป็นรายงานจากโรมาโน่นะ เป็นข่าวดีที่วีนี่ได้ขยายสัญญาออกไปนะครับผม ต่อไปเป็นรายงานสุดท้ายจากเรเลโวนะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องน่าสนใจกัน อ่ะ ก็คือเรเลโวเขารายงานว่าทุกฝ่ายของสโมสรต้องการอำลาอย่างมีเกียรติสำหรับคาร์โลอันเชลอตตินะ โดยพวกเขาพูดกันว่าโค้ชที่ครองแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร สมควรที่จะได้รับการออกจากตำแหน่งที่สมกับเป็นตำนานของเขานะครับผม อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ กับอันเช่ผมเห็นด้วยเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องน่าสนใจนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือมาพูดคุยเรื่องน่าสนใจกันดีกว่า คือเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือเรื่องของอันเช่นะ คืออาจผมอาจจะผิดเองที่พูดแบบพูดไม่ดีกับแกเยอะ แต่แกก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรเราได้เยอะมากนะ แกเป็นโค้ชที่เก่งมากๆ คือ จริงๆแล้วอ่ะ ที่ฤดูกาลนี้เราผิดพลาดอ่ะอาจจะเป็นเพราะบอร์ดบริหารก็ได้ อันเช่อาจจะแบบคุยหลังบ้านไปขอฟลอเรนติโนเปเรสถึงเรื่องผู้เล่นคนใหม่แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองนะ แล้วตอนนี้ก็คือ มาเจ็บซ้ำกับกองหลังเราอีก ก็คือเคราะห์ซ้ำกรรมซัด แล้วที่ผมตามข่าวมาเนี่ย ตอนนี้มาดริดก็อยู่ในช่วงที่เหมือนแบบว่ากลับไปงกอีกแล้วนะ อ่า ก็คือกับยุคนึงอ่ะก็มีเป็นยุคของยุคงกนะ ซึ่งตอนแรกอะผมคิดว่าชะตากรรมของอันเช่เนี่ย ผมเอาไปเปรียบเทียบกับเดลบอสเก้ที่เคยคุมกับทีมเรานะ ผมไม่รู้ว่าแฟนแฟนๆยุคใหม่เนี่ยจะจะทันเดลบอสเก้หรือเปล่า แต่เดลบอสเก้เนี่ยคือว่าผมเชื่อว่าในกรณีของเดลบอสเก้เนี่ย การปลดเดลบอสเก้ในตอนนั้นที่ฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยโดนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ตรงเนี้ยก็ทำให้ฟลอเรนติโนเปเรสเรียนรู้ว่าไม่จะไม่ไม่ปลดอันเช่กลางคันนะ ก็ที่จะลดแรงเสียดทาน แล้วสาเหตุที่เอาโซลารี่เข้ามาจะเอาโซลารี่เข้ามา ถึงแม้จะมองว่าผลงานแกไม่ค่อยดีเนี่ย จากที่ผมตามข่าวเนี่ย คือทางสโมสรน่ะยังยังคิดว่าแบบยังเชื่อใจในโซลารี่อยู่ว่าโซลารี่ผลงานคือถึงแม้จะไม่ได้ดีมาก แต่ก็คือไม่ได้แย่มากนะ แต่ถ้ามองไปที่ลาอูลกอนซาเลสตอนนี้คือลาอูลกอนซาเลสอาจจะไม่ได้แบบเก่งเท่าโซลารี่แล้วก็เก่งเท่าซีดานนะ จากที่สัมผัสมาคือซีดานอะเบอร์หนึ่งที่จากโค้ชเรา แล้วก็ลองมาก็น่าจะเป็นแบบโซลารี่นะ อ่าประมาณนี้ ส่วนเรื่องต่อไปผมขอพูดถึงการทำหน้าที่ของอาร์ดากือแลในนัดแอตเลติกบิลเบานะ จริงๆผมก็ดูแหละแต่ผมหลับไปก่อน เออแล้วผมก็มาย้อนย้อนดูนะ ผมรู้สึกว่าอาร์ดากือแลเนี่ยตอนเนี้ยคือเหมือนอันเช่อะแกพยายามป้อนข้อมูลให้จ่ายบอลแบบ killer pass เยอะขึ้นนะทำหน้าที่แทนโค้ชอะนัดแอตเลติกบิลเบาอ่ะมีการจ่ายบอลแบบสวยๆ killer pass เนี่ยก็เยอะนะทำหน้าที่เหมือนแทนโค้ชเลยก็พอจะได้อยู่นะ แต่ตรงนี้น้องเนี่ยติดความที่น้องอยากจะเล่นเป็นตัวรุก มันก็ต้องให้เวลาน้องปรับตัวนะ แล้วตอนนี้มันก็มีภาพก็คือเหมือนโมดิตเนี่ยก็พยายามประกบกับกือแลเลยไปไหนก็คือไปด้วยก็เหมือนถ่ายกำลังคลายตะขาบให้กับให้กันอยู่นะกำลังสอนวิชาให้กันอยู่ ยังไงก็เอาใจช่วยให้อาดากือแลเนี่ยทำผลงานได้ดีนะ แล้วก็เอนดริกเอนดริกนี่คือก็ยังคงเป็นเบอร์เก้าของเราอยู่นะ เป็นเบอร์เก้าธรรมชาติแน่นอนผมว่านะ แล้วผมจะขอพูดพัฒนาการของฟานกาเซีย ซึ่งผมคิดว่าฟานกาเซียเนี่ยอาจจะสุดแล้วนะ สุดทางแล้วก็คือแบบอาจจะตันและพัฒนาได้อีกนิดหน่อย แต่คือว่าไม่ได้ดีกว่านี้แล้ว เพราะว่าอันเช่แกก็บอกว่าที่แกไม่ได้จับลงเนี่ย เป็นเพราะว่าอาจจะเป็น connection ของฟานกาเซียกับวีนี่นะ ซึ่งเวลาวีนี่ลงแล้วเนี่ยอาจจะทำให้คุณภาพของฟานกาเซียที่เคยมีเนี่ยมัน drop ลงไป มันไม่ได้แสดงคุณภาพได้เต็มที่เท่าคามาวิงก้าที่เล่นแนวลึกเก่งมากกว่านะ อ่า อันนี้มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมฟานกาเซียเนี่ยไม่ค่อยได้ลง แล้วก็เอาคามาวิงก้าเนี่ยไปลงแทนนะ ในเรื่องสุดท้ายผมก็ขอหวังให้ผลผลงานทีมเราเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะ ให้เด็กๆทีมเราเนี่ยตั้งใจทำผลงาน แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น สามารถ พลิกกลับมา ไม่รู้ว่ามันจะเป็นฝันหรือเปล่าเอาชนะแชมป์ลีกได้เอาชนะถ้วยได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงต่อไป เพราะว่าเราประสบความสำเร็จเยอะแล้ว ผมก็อยู่กับทีมมาในระยะ ยาว ผมสามารถอยู่กับทีมตอนแพ้ได้ไม่มีปัญหาครับผม แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ส่วนแฟนๆชุดขาว เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะ แต่ถ้าพี่ไม่ชอบ ก็ขอบคุณครับ